สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายบ้านสันกำแพงนะคะ สไตล์ล้านนา บ้านหลังนี้ตั้งอยู่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ใกล้สวนน้ำทูปเทค ห่างจากแยกบ่อสร้างมา 2 กิโลนะคะ ห่างจากถนนหลวงเส้นสันกำแพงสายเก่า 1006 เข้ามาเพียง 600 เมตรค่ะ อยู่ในแหล่งชุมชน หลังนี้เนื้อที่เยอะนะคะ 263 ตารางวาค่ะ ราคาพิเศษเฉพาะถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะ 6 ล้านบาท เมื่อก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นหอศิลป์ค่ะ เป็นแกลเลอรี่แปงคำเปลวนะคะ ที่มันเกี่ยวกับงานศิลปะ งานด้านพุทธศิลป์นะคะ งานออกแบบพวกสถาปัตยกรรมล้านนาค่ะ จะมีหลักๆจะมี 4 อาคารนะคะ อาคารที่เป็นหอศิลป์ แล้วก็ศาลาอเนกประสงค์ 2 หลัง แล้วก็ที่เป็นบ้านพักอาศัย 1 หลัง 2 ชั้นค่ะ อายุบ้าน 13 ปีนะคะสำหรับทรัพย์ชิ้นนี้นะคะ ตามในคลิปเลยคือโครงสร้างแข็งแรงค่ะ แต่ว่าลูกค้าอาจจะต้องมารีโนเวทเพิ่มนะคะ หลังนี้จะเป็นศาลาหลังใหญ่ค่ะ เป็นอาคารอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็สามารถจอดรถได้ประมาณ 3 คัน ที่ตรงนี้นะคะ เหมาะสำหรับรีโนเวทปรับปรุงเป็นบ้านพักอาศัยสไตล์ล้านนา หรือเป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟ หรือรีสอร์ทโรงแรมก็ได้นะคะ ทำเลใกล้ตัวเมืองเชียงใหม่เลยค่ะ การเดินทางสะดวกสบายบริเวณบรรยากาศร่มรื่นนะคะ หลังนี้จะเป็นศาลาเล็กค่ะ เป็นศาลาอเนกประสงค์นะคะ ไว้สำหรับเป็นที่พักผ่อนจัดโซฟานั่งก็โอเคค่ะลักษณะที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ด้านหน้ากว้างติดถนนคอนกรีต หลังนี้จะเป็นบ้านเรือนไม้นะคะที่ ใช้เป็นหอศิลป์เป็นแกลเลอรี่ค่ะ เข้ามาชมภายในนะคะ เดินเข้ามาจะเป็นห้องโถงโล่งๆขนาดใหญ่เลยค่ะ เป็น1ห้องนะคะ แล้วก็มีห้องเก็บของอยู่ด้านซ้ายมือ ในห้องนี้จะเป็นมุมห้องเก็บของค่ะ เป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ เพราะมีขนาดใหญ่อยู่ ต้นนี้เขาเรียกต้นแก้วขันทองนะคะ อายุเป็น100ปีเลยค่ะ อันนี้คือซื้อมาปลูกนะคะ บริเวณรอบๆบ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนอาคารนี้เป็นบ้านพักอาศัยค่ะ มี2ชั้นนะคะ จะมี3ห้องนอน2ห้องน้ำ แล้วก็1ห้องพัก หลังนี้นี่สามารถดัดแปลงเป็นรีสอร์ทเป็นสไตล์โรงแรมสไตล์ล้านนาได้เลยนะคะ บริเวณห้องโถงค่ะ เพดานสูงนะคะ การตกแต่งเป็นสไตล์ไทยล้านนาทั้งหลังเลยค่ะ ทางขึ้นชั้น2นะคะ ก็จะมีมุมห้องเก็บของ แล้วก็มีห้องน้ำรวมด้านล่าง1ห้อง เดินมาฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องพัก1ห้องค่ะ แล้วก็มุมครัวในนะคะ แล้วก็ครัวนอก คลิปที่ถ่ายนี้เป็นสภาพบ้านในปัจจุบันเลยนะคะ เหมือนที่แจ้งตอนแรกคือทรัพย์หลังนี้โครงสร้างอะไรดีหมดเลยค่ะ แต่ว่าเราอาจจะต้องมารีโนเวทเพิ่มนะคะ ประมาณ 20-50% แล้วแต่ผู้ซื้อนะคะ ว่าจะรีโนเวทเป็นสไตล์ไหนนะคะ แต่ราคาที่ตั้งไว้นี่คือคุ้มค่ะ เพราะด้วยพื้นที่ขนาดนี้เกือบ3งานนะคะ ถ้าเป็นโซนทำเลใกล้บ่อสร้างนี่ก็ถือว่า ราคาแบบคุ้มค่าแล้วนะคะ อันนี้ขึ้นมาจะเป็นชั้น2ค่ะ ก็จะมีห้องนอน แล้วก็ห้องน้ำในตัว แล้วก็ห้องพักจะอยู่ด้านบน สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ มุมนี้จะเป็นบริเวณหลังบ้านพักอาศัยนะคะ ตรงชานนี้ก็ต้องได้ซ่อมเปลี่ยนอยู่ค่ะ